พิมพ์ในห้องแชทด้วยนะครับว่าสร้างพุ่มไว้เหนือพุ่มเพื่อที่จะกันหัวโผล่ครับและรวบมาจังหวะนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้
first blood ตกเป็นของเอเซอร์ฮะนูนี้ครับเดินไล่ไปแล้วนะครับโอ้โหอยากจะเล่นกับเครื่องบินเหลือเกินผมอยากได้ของเล่นนะเพื่อนโอ้แล้วยิง
อ้าว
skill ultimate ครับอัดไปแล้วครับแล้วก็ใช้ท่าหนึ่งไปทางด้านของ support โค้งเข้ามาครับและดูดครับนี่เลยบอกเลยว่าห้ามจอดห้ามอยู่ตรงนี้อะ
โอ้ แต่ตรงนี้แหละผมว่าน่าตายครับ
มาแบบนี้ครับเหลี่ยมแบบนี้ครับแต่ปัญหาคือด้วยหน้าไม่อยู่แต่คนมาแทนคือพอตเตอร์โอ้โหและชัดเลยครับเมื่อกี้
อ้าว
อืมไอ้ไอ้ที่เขาเขาพุ่มในพุ่มเนี่ยคือเขามองอ่ะแล้วรวบมาโดนแบบนี้ครับโอ้แล้วหยุดเลยครับแฟดมาหยุดฮะ
ก็ก็เฟลนะว้าว
โอ้แล้วเข้ามาแบบนี้ครับยังไม่เป็นไนกี้ครับพุ่งมาแค่รอบเดียวครับยังเหลือพุ่งอีกหนึ่งรอบครับแต่คงจะไม่จำเป็นกับการฆ่าพอตเตอร์แต่พอตเตอร์เถียงไปแบบนี้เกือบจะตายเองครับปูปี้ แอบหลังหิน
เดี๋ยวมาเลยครับ
เหลี่ยมนี้มาเลยครับและแปะไปครับโดนบุ้งบุ้งวนรวบไปปุ๊บสวยงามครับเรียบร้อยสีแง่แก่อมตะก็ขอยิงหน่อยจับไปแบบนี้อมตะหมดตายสิครับโอ้และโดนดูดครับแบบนี้เดวี่ครับดีว่ายังสลัดกลับมาอยู่ครับเพราะว่าโค้ชถือว่า
โอ้ โอ้
ไม่ดูดจนหมดอ่ะอ้อมมาครับ
ไม่เอาแล้ว อ้าวนี่คือเรียกว่า
พยายามจะแจกใบสั่งครับ
สงสัย
สงสัยแต่ยังไม่จบครับและล็อกได้แบบนี้ครับโอ้นี่เป็นครั้งแรกที่โมบุแกงสำเร็จครับเขาเดินมาพลาดเองฮะ สำหรับฝั่งเอเซอร์และเอเซอร์มาแล้วครับแต่ตัวป่าอยู่ไหนครับอยู่บ้านฮะ
เขาเปิดแล้วลวก
โอ้นูนี้ครับแล้วรวบมาจังหวะนี้ครับปูปี้โดนเก็บไปก่อนครับพอตเตอร์ครับอยู่กลางวงครับยังปั่นอยู่ครับแล้วมังกรครับเลือดยังอยู่เนี่ยยังไม่มีใครไปฆ่ามังกรตอนนี้เอาแล้วพอตเตอร์ครับตอนนี้โดนไล่โดยเดซี่ก็จริงครับแต่ว่าจะไปไล่เดวี่กับโมบุอยู่ครับอาชินี่ครับพยายามจะจบเนี่ยที่มังกรแดงและดูครับลีซินไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเลยครับมาสมัยมังกรแดงเสร็จปุ๊บแล้วเหมือนจะเขินครับต้องทำอะไรให้เพื่อนมีเรียกว่าเพื่อนเห็นผลงานซะหน่อยครับแปะหนึ่งทีแล้ววิ่งหนีฮะครับมันเหมือนไอคอนพนมมือดีครับมองไกลๆครับพอตเตอร์โดนไล่เดวี่แล้วฮะแล้วพยายามจะ slow แต่เหมือนไม่ติด slow ครับเพราะว่าโดนวงในไม่โดนวงนอกครับและให้ทันเมตัมครับแล้ววิ่งหนีครับโอ้แล้วดูครับนี่ฮะ
โอ้
diff หลบเป็นไนกี้ก็ได้เหมือนกันฮะ พอตเตอร์ดึงเข้ามาปูปี้ครับเล็งจังหวะอยู่ครับหนึ่งสองแล้วโอ้พยายามจะ stun สวนครับพอตเตอร์รู้ว่าอาจจะไม่รอดครับแต่เบิ้ลเลือกที่จะ diff เพื่อความเท่และยิงหนึ่งทีเรียบร้อยฮะนี่ตรงกลางครับปล่อยเป็นหน้าที่ของมิเนียนแทนครับด้านบนได้ป้อมไปแล้วครับแต่คนที่อยู่กลางวงครับดูนี่ครับตอนนี้พยายามจะเอาตัวรอดแต่ไม่รอดครับเพราะโดนเกี่ยวไว้โดนเอ็กซอร์ฮะแบบว่าเฮ้ยเรา rework แล้วซื้อใหม่อีกรอบได้ไหม
อ้าวต้นไม้อ้าว
โอ้แล้วโดนรวบมาแบบนี้ครับโดนไปครึ่งหลอดแล้วฮะโมบุครับเพื่อนข้างหลังพยายามจะตายแล้วเหรอ
โดนนั่นได้ตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ
ดูซีไฟนี้นะครับว่าใครจะเข้าหน้านะเข้าเลยครับ
ไปแล้วครับไม่ไหวแล้วครับเปิดก่อนได้เปรียบไหมครับต้องบอกเลยว่าไม่ครับและโดนเก็บเป็นศพแรกครับอาชินี่ตามตายเป็นศพสองฮะตอนนี้แลกไปแล้วหนึ่งต่อหนึ่งครับนูนี้ครับเตะออกไปด้านหลังครับและโดนดูดเข้าไปแบบนี้ครับพอตเตอร์เข้ามากลางวงครับสี่ต่อหนึ่งเฮชแท็กทันนิเมตัมพยายามจะเก็บบุ้งเก็บบุ้งได้จริงครับแต่ยังเหลืออีกสามตัวที่ที่รออยู่ครับตอนนี้พอตเตอร์ตายตามไปหนึ่งตัวครับคาเซต้าเลือดเต็มครับโคยังเลือดมีอยู่ครับแต่ตอนนี้ skill cooldown อยู่ครับและไล่มาครับเดซี่เดซี่ไล่มารวมไปถึงทางด้านของเดวี่ครับเดซี่กับเดวี่ครับ
อ้าว อ้าว
combo สองดีครับบอกเลยว่าเครื่องดีเทอร์โบ บึ้งบึ้งบังบึ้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 งครับเอาแล้วนูนี้ครับเข้ามาเร็วเกินไปหรือเปล่าครับนี่ฮะสมัยไม่ได้ด้วยครับและไอเวนเป็นคนฆ่าได้ครับตอนนี้และอมตะถึงสองคนด้วยกันครับพอตเตอร์เข้ามาครับประเด็นจะเบรกปูปี้ปูปี้ตายไหมตายเรียบร้อยครับและตอนนี้เดวี่ครับอยู่กลางวงโดนลุมสามตัวอยู่ครับคาติต้ายิงมันแล้วยิงมันแล้วแต่ว่านูนี่บอกว่ายิงเร็วๆหน่อยยิงเร็วๆหน่อยเฮ้ยโอ้เลือดเราลดอยู่นะครับแล้วก็ฆ่าไปได้อีกหนึ่งครับฆ่าไปสี่เหมือนกันครับ
อ้าว อ้าวมีคนดูดครับ
เฮ้ยดูดมาแบบปุ๊บนะปั๊บตายไปก่อนเลยครับสำหรับนาน่าครับตอนนี้ครับและมีเนี่ยวาคิลี่ยาวๆทิ้งไว้หนึ่งคนครับสำหรับปูปี้และโดนเฮชคาดิเมตัมครับโดนตึ้มเข้าไปฮะหายไปอีกหนึ่งครับเดวี่เนื่องจากไม่มีตัวทำ
โอ้โห
damage ต่อแล้วครับตัวหลักหนึ่งตัวหายไปครับ
โอ
ก็ต้องถอ้ยครับแต่ว่าโมบุครับถอยผิดทางครับงกหมาไปหน่อยฮะ เลยต้องโดนลงโทษหรือเปล่าครับเรียบร้อยฮะใช่
แต่เคลินและป๊อปปี้นี่มาแล้วครับเห็นแล้ว
จุดเปลี่ยนเกมจะมาไหมครับแต่ว่าป้อมทางฝั่งของทีมเอเซอร์ยังไม่เสียเลยครับแต่อาชินี่หล่นไปก่อนเลยครับจังหวะนี้ครับผ่านกำลังจะตายไหมโคยังไม่ตายครับแต่คนที่ได้เนี่ยบารอนชอก็ยังคงเป็นเอเซอร์อยู่อันนี้ดูภาพไม่ใช่แล้วขึ้นมาบนป้อมแล้วฮะเอาครับขึ้นมาบนป้อมแล้วยืนแบบรวบๆแบบนั้นครับนานาโดนดูดเข้าไปครับจะได้ใช้อมตะหรือเปล่าอมตะไม่มีครับโหลดอยู่ด้วยครับไม่ทันได้ใช้อะไรทั้งสิ้นครับเอาครับนูนี้ครับอยู่กลางวงครับใช้ skill ทุกอย่างแล้วแต่พอตเตอร์ดุดันมากครับไปไล่ปูปี้จากในฐานครับและตบหนึ่งตัวครับบุ้งสะดุ้งหายไปอีกหนึ่งครั้งเดวี่ครับอยู่กลางวงครับตัวรวบอ่อนเมื่อกี้ตายก่อนที่โอริน่าจะรวบด้วยครับและเหลือเพียงไอเวนคนเดียวเงาเงาฮะตั้งแต่ต้นยันจบเกมเนี่ยนอกจากจืดจางซัมมอนแล้วเป็นจืดจางแชมเปี้ยนเนี่ย
<laughs>
โอ้เรียบร้อยครับเกมแรกตกเป็นของเอเซอร์พีเตอร์ชนะไปก่อนนะครับในค่ำคืนนี้
เล่นการเมืองปิงครับจากเนโรครับ แล้วเหมือนจะเข้าแล้วเข้าจริงด้วยครับ
มาไหมครับแบบนี้ปาดหนึ่งทีครั้บโอ้
โอ
damage เหมือนจะไม่พอแล้วดีครับรีดสุดท้ายครับทันเดอร์หลอดปริง
โคนี่ต้องเป็นหนึ่งตัวที่เข้าไปนะครับไม่ก็ร็อกนะครับแต่ดูคและนีโร
มาแบบนี้ครับรวบอีกหนึ่งครั้งและนี่ครับอีกหนึ่งทีครับแต่ครั้งนี้มาสามและโดนเตะไปเรียบร้อยครับสองต่อสองครับและพลัง
อ้าว
damage ครับแรงกว่าแน่นอนนะครับโอ้โหช็อกครับช็อก
อ้าว อ้าว
ผ่ายิงมิดคอผ่ายิงไปครับลิสมันบังให้มิดคอสโอ้และดูดครับตินเนีย
นี่บังให้ ดูดเลย
ทำไมถึงเข้าไปแบบนั้นครับผมไม่เข้าใจเลยฮะทั้งนั้นที่เขาน่าจะรอคิดรู้แล้วว่าดูดอยู่แน่นอน
ยังคงสงสัยและ
บาเปิด ultimate พุ่งเข้าไปนะครับและยังไม่หยุดตีบารอนบารอนตอนนี้เลือดยังไม่ลดครับแต่คนที่เลือดลดจนจะตายแล้วเป็นร็อกครับและบารอนเหลือนิดเดียวครับต้องย้อนเวลากลับไปตัดใจตัดเชอออกมาครับสำหรับเอ็กโครพยิบครับโดนไล่ครับและดูครับยิงหลุนๆสองทีครับวางบอลไปยังไม่โดนและล็อกมาจากระยะไกลครับยังไม่ตายครับแต่นี่ยังเป็นทางด้านของเดรินครับที่ตามมาเก็บได้ฮะทีมเทเลเจนอยู่เพียงแค่สามบนหน้าจอครับตอนนี้กำลังจะเพิ่มูเป็นสี่ครับและดูดเข้าไปเดรินเข้าไปกลางวงครับโอ้โหแบบนี้เฮชแท็กคานิเมตัมนะครับโดนเข้าไปเป็นแมกนัมครับกระสุนดอกนี้แรงเหลือเกินและย้อนกลับไปแบบนี้ไม่ดีครับแต่ลำนพยิบอยู่กลางวงครับเรียบร้อยครับหายไปอีกหนึ่งครับมิกทอสยิงฟรีอีสปอร์ตนะฮะตอนนี้ทำให้กันบ้านได้ฮะ
เอาไม่เอา ด ด ลวกอู้ มันจังหวะนี้มันได้อ่ะ นี่ไง
ป๊าบไปแล้วครับ slow หนึ่งทีโดนดูดป๊าบมีคนช่วยไหมเรดินเลือดยังลดอย่างรุนแรงเลือดยังลดอย่างรุนแรงครับมีคนช่วยแล้วแฮชเซนติเมตัมครับรวมถึงไวโก้ไปด้านในครับแต่เหมือนว่าจะโดนเตะกลับมาครับสำหรับเรดินครับแต่คนที่อยู่กลางวงครับเนโรโดนเก็บไปแล้วครับเรียบร้อยครับด้านหลังครับเข้าไปล้วงได้ไหมครับนพยิบครับเรดินครับยังเข้ามากันได้ครับทางฝั่งของแนปคินคารัสยังมีชีวิตอยู่ครับแต่ว่าเรดินครับหยุดเขาไม่อยู่จริงครับเข้าไปเก็บนพยิบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บล็อกต้องหนีครับตัวแท้งหนึ่งเดียวของทีมเทอริเจนนะฮะ
ดูเลย โอ้ขัง ไล่ วะทีนี้ปะวะ
อ่า
โอ้
โอ้และโดนดูดแบบนี้ครับดุ๊กครับแต่ว่ายังกระโดดออกไปได้อยู่ครับตอนนี้ครับแม้ว่าทางด้านของเมียวสู้เข้าไปกลางวงครับแต่เหมือนจะเกี่ยวทางด้านของดุ๊กกลับมาไม่ได้แต่เรรินครับโดนรับสามต่อหนึ่งแต่มีครับ
อืม
จีเอ
โอ
Guardian Angel ครับนีโรครับเข้าไปกลางวงไล่นพยิบไปด้านซ้ายครับร็อกครับไม่มีใครสนใจเลยครับและย้อนกลับมาเจอซินเนียครับอินคารัสครับทำอะไร
้ <laughs>
support ค่าแต่ช่วยเพื่อนยิงแทงก่อนเพื่อนบอกช่วยยิงแทงก่อนอ้าวแล้วล็อกสวยงามครับนะเขาก็จะมุดออกไปได้ก็จริงครับแต่เหมือนว่ามี จี เอ แต่เกิดมาเจอลุม ห้าหนึ่ง แบบนี้ จี เอ จะช่วยอะไรไหมไม่ช่วยอะไรเลยครับช่วยให้ตายนานขึ้นนะเหมือนว่าจะโดนเปิดก่อนด้วยครับโดยเรดินครับตอนนี้โอ้และเรดินครับโดนหยุดไม่มี จี เอครับเพื่อนช่วยได้ทันไหมโอ้โหและดูแฮชแท็กเมตัมรวมถึงไรโก้ครับยื้อสุดชีวิตครับริสครับโดนเกี่ยวไว้อยู่ครับแต่รวบมาไม่โดนฮะมองเห็นว่าฝั่งตรงข้าม
โอ้โหถึก อู้
teleport มาเสร็จปุ๊บจากการปักวอร์ดเมียวสู้เข้ามาและแย่งเอลเดอร์ดราก้อนได้ครับ
โห <laughs>
โอ้โหช็อกเลยครับสำหรับกิมมี่ไฟเปิดมาอยู่ดีๆและเรดินเหมือนโมโหรวมถึงเนโอนิโดรครับโอ้เข้ามายิงหนึ่งยิงสอง
โมเอาไงดี ไม่โดนเลยเลยครับ
ยิงสามไม่โดนนะฮะตอนนี้เรียกว่า
เริ่มร้อน หัวร้อน
เย็นที่มือร้อนที่หัว
<laughs>
เขาบทบาทเขาน้อยนะฮะต้องต้องหาตัวแยกออกไปแล้วแบบเข้าไปปาดอะ
เข้าไปแล้ว
โอ้แล้วมุดเข้ามาครับดุ๊กโดนเล็งอยู่ครับแต่ทางด้านของเมาคายครับแต่ตอนนี้ครับดุ๊กครับเหมือนจะกดซอนย่าเฮาการ์ดครับอยู่กลางวงโอ้โหตอนนี้มีนัวกันอยู่ครับและตายไปแล้วหนึ่งศพนะครับทวนนะนั่นคือนพยิบนะฮะเรียบร้อยไปเลยครับและรินเหมือนเดิมครับเข้าไปถวายชีวิตครับเพราะมี จี เอ ครับและฟื้นขึ้นมาเก็บ inhibitor ไปได้ครับและดุ๊กครับเข้าไปไล่ต่อครับและเก็บทางด้านของเนี่ยอืมเหมียวสู้ได้ฮะเหมียวสู้หล่นไปเป็นที่เรียบร้อยครับรีซินเข้ามาพยายามจะร็อกครับเป็นชาวร็อกครับล็อกอย่างสุดชีวิตแต่ damage มันไม่มาครับคนยิงอยู่ไหนครับมิคอสโดนยิงแล้วครับและโดนเก็บไปเรียบร้อยครับร็อกเจนแทงจืดจางทำอะไรไม่ได้และอยู่คนเดียวแบบนี้เนโดรบอกเลยว่าโชโซโรโอ้โหนี่ไปเก็บ เอส ไปเลยครับสำหรับคลิปมีไฟอ่ายังไม่ เอส ดี ครับมี จี เอ เกิดขึ้นมาทำไมด้วยความรวดเร็วครับเพราะอินคารัสมีคีดอกตียิงปากไม่ทันฮะและเป็นทางด้านของกิฟมีไฟชนะไปในเกมที่สองครับ
อืม <laughs> โอ้
บอกเลยว่าเล็กไซต้องเข้าเล็กไซมันต้องมาจังหวะนี้ยิงไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับเข้ามางัดครับเก็บ
ต้องเข้า ปาบ
first blood ไปได้และเก็บไปได้อีกหนึ่งครับเป็น
ดึง
double kill จากทางฝั่งของนะครับ
no way
แย่
ตะเกียงมาครับโอ้เฟล
ป้าโอ้ยเฟสวยงามมากครับจังหวะนี้ครับพยายามจะกระโดดหนีแล้วนะ โอ้แต่มันไปไม่สุดครับและอาเล่กำลังจะโดนอีกตัวไม้ยางฮะ
ได้ผล ดีมากด้วยนั่นเองนะครับ เอาวิเจ็บจริงและ
เจ็บ
วิ่งครับเพื่อน
จางโอ้แล้วเหลี่ยมเหลี่ยมมาโอ้แล้วแฟดยิงอ้าวแล้วยังไม่ตายอ้าวแล้วมองนึกว่าจะไม่เห็นแล้วยังฆ่าได้อยู่แต่คุมาโมโตะเข้ามาแบบนี้ฉีดเข้ามาฉีดแล้วยิงฉีดแล้วยิงครับเอ็กซอร์เข้าไป
เพื่อน อึ๊บ ตัง ด้านล่าง
ยิงแล้วฉีดฉีดแล้วยิงยิงแล้วฉีดฉีดแล้วยิงครับตัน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 ยิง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 เข้ามาเตะ
โอ้โห
เหลี่ยมนี้อเลฟโอ้โหแล้วเดินเลยไปเรียบร้อย แฟดไปคิดว่าจะรอดหรือสมาร์ทฮาร์ดมาสมาร์ทฮาร์ดสงสัยว่าเราถอยดีกว่าไหม โอ้และ จี โฟร์ ฮะ คนดัก สองพันสิบเจ็ด ครับดีว่าแฟดไปแล้วและโยนบอลไปตันไหมโดนสะบัดป้าบโมโหทุกอย่างครับอันริสพาวเวอร์ครับริดเลยตะแนวตะแนวตะแนวและเหมือนวอลล็อกเห็นครับไม่มี
สะบัด
skill ในการจับและสมาร์ทฮาร์ดมารอซ้อนล็อกโดนวอลล็อกวอลล็อกยาวตัวรอดยังไงครับเฟดคอมาไหมแฟดหนึ่งทีเฟดคอดึงกลับมาครับ แต่โดนยิงอยู่ครับด้วย ultimate ครับแต่เหมือนว่าอ้าวดึงกลางฮะ
พลอยพ่นไหมพ่นออกไป ดึงอ้าว หืม
โอ้โห ดึงกลางวงและคนตายครับกลายเป็นไวเปอร์ครับ
<laughs> คนมาช่วย
คิดว่าเพื่อนจะบวกต่อไงฮะ จ้าเอ๋
อ้าว
เฮ้ยสวัสดีโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยปัดปัดปัดป้องปัดป้องโดนตันโดนตันปัดป้องวิ่งไปตามต่องัดสูงลอยแล้วริ้วตายขอซักเล่น
ครับ แต่ จี โฟร์ กด R
ป้าบอะไร
<laughs>
ว้า เรียบร้อยครับ
โว้ผิดทาง
อ้าวครับสมาร์ทฮาร์ดครับพุ่งมึนฮะค่า จี โฟ ได้ไหมล็อกยังดีอยู่และกลางอนิเมตยิงหนึ่งตามด้วยสองล็อกด้วยสามแน่ฮะเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งตัวครับ
โอ้ แต่ด้านล่างครับโอ้โห ซอย
ไปยาวๆดูครับเรียกว่าเอี้ยวยาวๆเอี้ยวตัวยาวๆเอี้ยวตัวยาวๆเอี้ยวตัวยาวๆครับแอโรบิกแอโรแดนซ์ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต้องอาศัยแผนแยกดันสามทาง
ซอยยิกเลยครับโอ้หลังหักครับพลิต้าโอ้โอ้
และเปิดโอกาสให้ตอดป้อมไปเรื่อยๆและเปิดโอกาสแบบนี้แล้วคุมาโมโตะอันริสพาวเวอร์ไปนะครับจริงดีว่าเอ็กซอร์ทันครับ damage ไม่เพียงพอที่จะฆ่าคุมาโมโตะครับสำหรับ
อ้าวเข้าคนเดียว
จี โฟ แต่ จี โฟ โดนฆ่าโดยรอยแล้วครับเรียบร้อยครับรวมไปถึงเฮคาริมครับที่เล่นโดยสมาร์ทฮาร์ด
สมาร์ทฮาร์ดนี่เข้าคนเดียวแบบเพื่อนไม่ไม่สนใจเลยครับเมื่อกี้
เพื่อนงงครับเพื่อนเพิ่มไปกันทำไมฮะโอ้และดูครับโนเวครับไม่ไหวแล้วขอยิงหน่อยมาดิ เอ ดี carry เอ ดี ดีไม่ดีไม่ A B C D S G ครับโอ้และดูครับฆ่าได้หนึ่งตัวและโดนแฮชแท็กเจนเมตัมครับและฆ่าตายไปฮะสำหรับทางด้านของทริปเปอร์ทริปเปอร์โดนลุมจากสี่ลุมหนึ่งครับนี่ฮะฆ่าตัวดังของเราได้ยังไง
ดึงอือ
โอ้เก็บสะสมมาตั้งนานแล้วก็แน่นอนครับ Ascension Gaming ครับก็คงจะต้องคว้าชัยชนะไปในแมตช์นี้ครับสัมผัส Nexus เรียบร้อย ต้องอยู่ครับว่า UDG ครับจะทำยังไงกับแมตช์ต่อไปครับส่วน Ascension Gaming ครับเกมนี้เขาเรียกขวัญและกำลังใจของทีมกลับมาได้ฮะ
สกอร์แบบ ข่มผู้ต่อสู้แมตช์ต่อไปมากครับ Ascension ในเกมวันนี้